ฐินแม่ใหญ่เอ้ยตั้งเป็นกองกฐินถวายทั้งแก่พระเจ้าผู้เนาอย่างทินสถาน เว้าถึงอานิสงส์กฐินทานจีว่าไปตามของ บุญนี่โน มีเวลาทำหน่อยบ่หลายปานบุญอื่นเฮ็ดได้ปีละครั้งพระโคตั้งระเบียบการ เพิ่นว่าการทำทานถวายผ้ากฐินพระคุณเจ้าผู้เนาน้ำจำอยู่ผู้ที่จำพรรษาตลอดไตรมาสแล้วก็ควรได้หาบกฐิน
นะครับ ก็สะดวกกับพวกเรานั่นแหละสะดวกกับญาติโยมมาทำบุญ
กลางเดือน12เป็นเวลาก็ทำให้ศรัทธาไทยกฐินทอดทอดกำหนดนี้แล้วเลยนั้นเป็นอื่นไป กฐินท่านทอดนั้นตามวางฤดูกาลผลของท่านกฐินมาหากมากมายมีหลายโลน
ประจำวัดถ้ำช้างนะครับผม งานที่ใดก็จะพลาดไม่ได้นะครับขนมจีนแม่อะไรนะ
ขนมจีนแม่เพน
แม่เพนนะครับเนาะ ขาประจำอยู่แล้วนะมีงานพลาดไม่ได้ ขนมจีนนี่เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ถวายพระเรียบร้อยแล้วก็จะมาลองท้องอยู่ตรงนี้แหละ มาลองท้องตรงนี้แหละ
เส้นอันละ3-4 หัวรถใช่หลายๆ
อันนี้ก็คือกำลังจะเตรียมงานกฐินวัดถ้ำช้างนะครับผมโอ้มีแต่สายบุญเท่านั้นมาร่วมงานวันนี้นะครับผม
โอ้ยอาจารย์
ได้อนุโมทนาสาธุกันด้วย โอ้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วนี่
แต่เพิ่งหันหน้าไปลูกหันหน้าไป
ครับผมให้หน้าดูกล้องนะครับผม
ขาดพี่ฟ้าขาดพี่ฟ้า
อันนี้ก็วันนี้ ของคณะอะไรครับ
ของเดตีสุวรรณของตาตาของตาตาของคุณนุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อ
กับของคุณอิมน้ำเด้อพอดีได้ 4,200
ครับผมสาธุสาธุสาธุ เป็นโรงทานบ่โรงทาน
ลงทาน
ขนมครก
เยอะๆนะ
นี่โรงทานขนมครกนะครับผมโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ
โรงทานของกุ้งนี่นะคะกับเยวันหนึ่ง
บัดนี้แหละที่คือน้ำลายก้อนใช่ไหมครับ คือแบบนี้ท่านผู้ชมเลย
ต้องชิมต้องชิมชิมได้ชิมได้ชิมเลยชิม
นี่โรงทานขนมครกนะครับผม สายบุญของเรานะครับที่จะมาร่วมบุญ เราก็อาศัยช่องสื่อต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยเราก็ ให้เผยแพร่กับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็จะได้เห็นกันครับผม สายบุญ
ชิมเบิ่งตลอดได้เพจของ
คืนกันทั่วหน้า คืนกันทั่วหน้านะครับผมตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสายเลาะสายบุญเราก็ไปหมดทุกที่นะครับเพื่อจะเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม บัดนี้อายพระแล้วก็ต้องมาถ่ายไม่ออกแล้วบัดนี้ ว่าเราเน้นแต่ไม่ออกนะไม่ออกมีแต่คนสวยๆเน้นแต่ไม่ออกมองใดเป็นคนสวยที่ไปถ่ายมองนั่นแหละ สังเกตวันนี้ตากล้องที่ไปอยู่มองนั่นละแม่แล้วไม่ออกสวยเลยนะ
บ่ไปแล้วเฮาก็บ่ตู้เฮาบ่
ปฏิปัน
ที่ยิ้มหน่อยนะครับผมถ้าเป็นไปได้อยากให้ยิ้มสัก1 ชั่วโมง
ขนมครกค่ะขนมครกลงทานขนมครกค่ะ
ชอบรอยยิ้มอันสดใสและอันสวยงามของญาติโยมที่มาได้มาทำบุญนะครับมีทั้งรอยยิ้มรอยหวานยิ้มหวานเสียเกินเดินนะครับผมมองทีไรซ้ำหยดย้อยซะทุกทีที่รอยยิ้มรอยยิ้มนะครับผม
เจ้าก็คือได้เข้ามาจาก
มีหดยศย้อยบ่ะ
ทำบุญให้ทานทำให้เราจิต
ขอให้
บริสุทธิ์สดใสสวยงามนะครับผม
น่าจะได้สวยๆกว่านี้
แบบนี้ก็มี
อยากรวยด้วยจะอยากรวยรางวัล
ทั้งสวยทั้งรวยนะครับ
งวดนี้
แม่เอ๋ยแม่นสิทุกข์ยากลำให้เจ้าหำขนิ่งทานแน่เดือ แสนกันดานอุปสรรคต้องพาฟันเพมัง ให้คอยทนทำสร้างทางไว้ทาเลนสร้างกุศลมันจังเมียนตามคำสอนพุทธเจ้าขนิ่งพอยาสิไล บาปดือบุญนี่ก็ไว้ บาปดือบุญนี่ก็ได้หากมีอยู่ในกายใจยาสิไลสินทานให้มันเพียรกะทำไว้ คือดังในคติขอนิทานก่อนสี่อ่านคือลังเท้าตีนหน้าบานได้ทำทานข้างนั้น สละผ้าออกลงทาน ขอฝากโยมทุกท่านมีที่ทานทั้งได้ยาสิไลเลื่อมของแห่งพระองค์พุทโธทาน ตินนาบานท่านพากุศลมาอยู่ทรงมีสมบัติมากดนความจนนั้นกะหังหาย บุญกุศลส่งให้เป็นคนมั่งมีทรัพย์บ่อึดจนคนแค้นกะดังปังเข้าเกีย เจ้ามาทานในวันนี้ให้มีดีดังว่าเดือยุ่มเดือให้พยาโดคาอายุยืนยิ่งดนความจนนาน ให้ห่างไกลเด้อสาธายุ แม่เอ๋ย
ต่อไปก็ถวายภัตตาหารกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อาหารขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปข้างบน
เป็นกฐินสามัคคี
สายบุญทางนั้นมีแต่นางฟ้านางสวรรค์นะครับ
อาหารลำเลียงขึ้นมาเลยครับอาหารลำเลียงขึ้นมา
เทพบุตรด้วย นี่ก็จะเป็นการลำเลียงอาหารขึ้นไปเรียนถวายพระนะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้ว
เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกตัวนี้ออก
สายบุญกันทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับผมนี่เป็นการวิดีโอผู้ไปทำการตัดต่อนะครับผม
แม่ นั่งเลย
สายบุญสายกุศลกันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาร่วมบุญนำกันเด้อนี่ไปเยอะมาร่วมบุญ
ลำเลียงอาหารขึ้นมาครับลำเลียงอาหารขึ้นมา
ให้เป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้านะครับผม
แม่ครัวดูสมบูรณ์
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้เจ้านั่นสมปรารถนาเด้อ
ถึงคนจะน้อยแต่ก็อุดมสมบูรณ์ ขึ้นมา จะได้ถวายหลวงพี่ก็ออกมาที่ตรงนี้
ครับผมนี่ก็เป็น
แล้วก็แม่ชี
ยิ้มรอยยิ้มของแม่ๆนะครับผมแล้วก็
ผู้ปฏิบัติธรรมสี่คนแม่ชีนั่งตรงนี้แหละครับนั่งตรงนี้
นี่ ถ้าคุณอยากรู้นะว่าคนใส่เสื้อสีฟ้านี่คืออะไรคือนี่คือนางฟ้านะครับ
ช่วยกันขึ้นมาครับ การยกอาหารขึ้นมาก็ได้บุญเหมือนกันเขาเรียกว่าเวยาวัจไม
แม่หยกดูนางฟ้า ทำไมถึงใส่ชุดสีฟ้าเป็นนางฟ้าใช่ไหมครับเนี่ย
ขวนขวายในบุญ
วันนี้นางฟ้าก็มานะครับวันนี้ไม่ได้มีงานที่สวรรค์นะครับ
ข้าวเล็กน้อย ช่วยกันลำเลียงขึ้นมา ครับตรงนี้เรียบร้อย
วันนี้ติดกฐินเนาะ ก็เลย มาทำบุญอันนี้ก็ที่
ก็ 2 โมง
เริ่มเตรียมงาน
นิดๆครับก็พอดีถือว่าพอดี
เริ่มกันนะครับผม นี่ก็เพิ่งเสร็จพิธี เสร็จพิธีแล้วก็
ครับ
เรามาสร้างกิจกรรมหน้าที่ตรงนี้ ไม่ว่าที่ไหนก็ยกมืออนุโมทนาสาธุนะครับบุญได้สำเร็จที่อื่นสำเร็จด้วยการอนุโมทนานะครับผม อนุโมทนาที่ไหนก็ได้บุญตามๆกันไม่ว่าจะอยู่ที่หน้ากล้องหรือหลังกล้องก็ได้บุญด้วยกันนะครับผม
มาเศรษฐีหลวงพ่อ
เขาเรียกว่า
ท้าวเศรษฐีหลวงพ่อสาวลี มหาราช
มุทิตาพอยินดีกับคนอื่นครับผม
ตั้ง อยู่หน้าพระ
ยิ่งดีได้พรหมวิหารสี่และยิ่งได้บุญ
ยอด พระเศรษฐีขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ด้วยกันครับผม วันนี้เต็มอิ่มไปด้วยบุญครับเหตุนำเที่ยวของเราวันนี้ ไม่ได้
ครอบครัวของคุณสิริสุวรรณ
ไปที่ป่าเขาวันนี้เรามากวนที่วัดนะครับ เห็นทุกสายทุกหน้านะครับผม
อ่อนโสตะ
ไม่ว่าจะครูอิ่มที่อำเภอนาเกของเราก็มาทำสายบุญนะครับผม
ยอดปัจจัย 4,000 ครับอนุโมทนา
ไม่ว่าที่วัดไหนท่านก็ไปด้วยนะครับผมจะเห็นท่านทุกวัดเลย
ของคุณครูอิ่ม 800 บาท
คือนะครับผมเผยแพร่กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าเราทำกิจกรรมอะไรทำอะไรที่ไหน
100 เลย ได้ซองแล้ว 200บาทอนุโมทนา
เราก็จะได้รู้นะครับเผยแพร่ให้เป็นคำทานนะครับคำทาน
คุณ 4,200 บาท อนุโมทนาสาธุ
และ
อุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดา
ทุกคนสายบุญเต็มอิ่มไปด้วยบุญไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน
ญาติพี่น้อง
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดนะครับผม
ผู้ล่วงลับไปแล้วและเจ้ากรรมนายเวรเทวดารักษาคุ้มครองความเจริญ
มาอิ่มบุญด้วยกันนะครับผมพอ เสร็จธุระแล้วเราก็มาหาลงทาน
สาธุ เอาไปส่งยอดที่ตรงโน้นได้
ลงทานนี่คือการให้เพื่อจะได้เป็นเศรษฐีคือการให้ทานนะครับผมเป็นนะครับ
เอาไปส่งยอดเอายอดตรงนี้ไปด้วย ถือน้ำอยู่
ในโรงทานเจ๊เพนเนี่ยถึงเป็นโรงทานนี้ทำให้คนอิ่มท้องได้นี่ก็คือว่าเราได้
ด้านหน้าให้
สร้างอานิสงส์ได้สร้างอานิสงส์ด้วยกันนะครับผมถ้าเจ๊เพนเนาะ
ก็
จะอยู่ชาติไหนว่าชาติไหนก็เกิดเป็นคนสวยสดงดงามด้วยการให้ทานครับบารมีของการให้ทานนะครับผมอนุโมทนาด้วยเด้อ สาธุ เคยสำเร็จไหนสำเร็จด้วยกันอนุโมทนาก็ได้บุญด้วยกันนะครับผม นี่แหละคือการให้ทาน การให้ทานทำให้คนเป็นทุกข์จากการหิวได้นะคือการสร้างอานิสงส์ผลบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับผมครับผมมาร่วมด้วยผมก็ยังสุขใจไปด้วยรอยยิ้มและความสุขที่เติมบุญให้กันนะครับผม นี่ก็พ่อค้าของเรานี่ก็เริ่มจะเตรียมตัวทำโรงทานแล้วครับเพื่อเก็บ ถวายพระแล้วก็จะได้มารับประทานกันนะครับผม การให้ทานนี้เขาเรียกว่า เป็นจุดสร้างอานิสงส์ให้เรา เป็นสมบัติอริยทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์ภายนอกเราก็มีแล้ววันนี้เรามา เอาอริยทรัพย์ภายในนี่คือการให้ทานนะครับผม แล้วมีขนมจีน เสร็จแล้วก็อื่นๆน่าทานน่าทานเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละนี่มาเอาบุญนำกันนะครับผมคนก็ต่างคึกคืนนะครับผม คึกคืนนี่ว่าสายบุญก็รอกันนะครับผมจากนั้นเราเสร็จแล้วเราก็จะได้ พากันรับประทานอาหารแล้วก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็ร่วมกองกฐินกันนะครับนี่ก็คือโรงทาน ขนมครกนะครับผม
จากสา
แต่แปลกนะครับผมทำไมไม่มีครกเหรอครับ
วๆเดี๋ยวครกให้ดูนะคะ
นี่โรงทานขนมครกนะครับผมแต่ผมยังงงอยู่ว่าครกยังไม่มีนะครับผม
ทำไมไม่มีครก
แสดงว่าครกล่องหนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผม ถ้าคุณได้มาชิมแล้วคุณจะติดใจนะครับคนทำก็สวยอยากจะกินด้วยนะครับผม ยิ้มหวานซะเหลือเกินนะครับผม ยิ้มด้วยนะครับผม
ยิ้มด้วยนะ
ยิ้มหวานจะจุดย้อยเหลือเกินผมสบายใจซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเอ้ย แหละเห็นไหมถ้าใครหนุ่มๆได้มาชิมโรงทานนี้แหละเขาบอกว่าใจละลายเลยนะครับผมหาทานโรงทานไม่ว่าจะเป็นขนมครกหรือว่าทานอาหารอิ่มแล้วคุณก็จะหาของหวานตบท้ายคุณก็มาทานกับ คุณแม่แล้วก็คนพี่สาวคนสวยๆนี่นะครับผม ยิ้มสดเรียบร้อยยิ้มงามซะเหลือเกินยิ้มงามแบบไทยๆยิ้มแบบไม่มีเลสไนครับ
บอกหมายเลขบัญชีด้วย
หมายเลขบัญชีเหรอครับ ลืมแล้วครับผมเห็นคนสวยแล้วลืม
เอาหมายเลขบัญชีด้วย
คิดไม่ออกมัวแต่คิดถึงแต่ใบหน้าสวยๆก็เลยลืม
ครกนะคะ
ครับอันนี้ขนมครกนะครับผมอันนี้ก็เป็นสายบุญนะครับไม่บอกก็รู้นะครับเสื้อบิกินี่ก็บอกว่าสายบุญนะครับผม
ขนมครก แรงขนาดสวยอยากกราบเลยเสื้อตัวนี้
ถ้าเป็นวันนี้เพจนําเที่ยวบอกว่าได้มาสายบุญมาเที่ยววัดถ้ำช้างก็เลยได้มาป่วนลงทาน
ขนมค่ะ ครบเซตครบเซต
ครบเซตนะครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยได้ชิมได้เลยครับผมชิมได้เลย ผ่านนะครับผสมไปเหมือนนี้ก็ได้ เขาออกจากนี่แล้วเขาสีไปมีคอนเทนต์การไปหาเหตุการณ์หาเข้าป่าอยู่ท่านผู้ชมมื้อนี้เขาพาท่านผู้ชมมาเอาบุญซะก่อนเด้อมื้อนี้เด้อบัดนี้บัดนี้ยึกอยู่ใกล้โรงทานเพราะว่าโรงทานนี่สาวๆเยอะถ้าเกิดอยู่ใกล้แล้วอบอุ่นนะครับท่านผู้ชมเอ้ย อบอุ่นเลยครับผม เห็นไหมเพราะว่ามีไฟ ด้วยตรงนี้อบอุ่นซะเหลือเกิน <laughs> ครับผมเห็นไหม ตอนนี้เป็น สายบุญสายทานด้วยนะครับผมวันนี้เราได้มา สาธุน้อยก็เอามาบุญด้วยล่ะครับผม
ท่านคนละเล็กคนละน้อย
มาเอาบุญด้วย
คนละร้อย200
เพราะว่าวันนี้เราได้ไปร่วมสร้างทานอานิสงส์ให้การกฐิน
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ท่านมีเครื่อง
กับพระอาจารย์กรอนด้วยนะครับผมเรามาอนุโมทนาสาธุนะครับผมที่เพิ่นให้การกฐินแล้วก็
ไหนมีความจำเป็นก่อน
ช่วยกันนะครับผมจะได้สร้างอานิสงส์ไปตามๆกันนะครับผม ใครอยากเป็นเศรษฐีอะไรเงินล้านก็อานิสงส์อธิษฐานเอานะครับผมด้วยการให้ทาน นี่คือวิธีการหยอดครับฝีมือมากนะครับ
จ้า
ฝีมือหรือมือเป็นผีใช่ไหมครับ
โอ้ยอุ๊บ
เห็นไหม นี่คือการหยอดครับผม
บารมี
เขาเรียกว่าคนสวยหยอดนิดหยอดหน่อย
หยอดให้มันสวยๆใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าสำนักของอาจารย์ก็เป็นสำนัก
หยอดนานนะเดี๋ยวใจละลาย
ที่ปฏิบัติธรรม พาไปของธรรม
ดูแล้วก็มีทั้ง
ช่วย
คนที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับผม
เข้าแล้วบอก
เขาบอกว่าโรงทานนี่คนสวยที่สุดก็ต้องมาโรงทานนี้
เองให้ตีบเด้
สวย
ยายติบเดียว
สวยแบบไม่มีวันหยุดถึงเป็นวันหยุดก็ไม่หมดสวย
ที่ลมหายใจ
นี่เป็นโรงทาน
ถึงด้าน
อันนี้ก็ทุกคนก็
รถญาติโยมท่าน
แล้วมี
ทาน
ข้าวทาน
สินค้ามาทั้งประเทศทุกวันสังเกตทุกวันถ่าย
มีทั้งข้าวผัดทั้งน่ากินเหลือเกินครับผมบางคนก็ตัดรองท้องก่อนแล้ว
ทางออนไลน์ญาติโยมก็ฟังทางออนไลน์
นี่คือเป็นทานอาหาร
เราช่องจากสกลนครนะคะ
ตอนนี้นางฟ้าเรากำลังเสิร์ฟอาหารนะครับผม
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวานใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะลอดช่องค่ะ
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ได้กินแล้วจะติดใจ
โอ้โห
ถวายเฉพาะตัวเลขท่านเจ้าวาด
หวานหวานนะครับกินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องมีของหวานตบท้ายอยู่นะครับผม
ว่าทำถนน
เพราะชีวิตนี้จะขาดหวานไม่ได้
ทำถนนขึ้นมาแล้วหม้อน้ำอยู่ก็เราทำอยู่
มาเติมความหวานให้มีความสุข
ไปเนาะ
ถนนที่เรามาทอดกฐินปีที่แล้วท่านก็พัฒนาปีนี้พัฒนาต่อ
นี่คุณพี่หยกนะครับผม วันนี้เพื่อนได้เป็นนางฟ้านะครับเพราะเสื้อสีฟ้าเขาได้เป็นนางฟ้า
ถ้าได้พัฒนาต่อถ้าเงินหมดก็หยุด เงินหมดก็หยุด
ถ้าคนอื่นเข้ามาเขาจะแต่อันนี้สีฟ้าเอานี่สีเหลือง
กฐินพระพุทธเจ้า อนุญาตให้เรา
สีฟ้าก็มีสีเหลือง สีเหลืองก็มี
พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ไปขอบิณฑบาตญาติโยม
ไม่ใช่แต่มีแต่สีฟ้า นี่
ขอให้ญาติโยม
ก็เป็นนางฟ้าเหมือนกัน
พร้อม
ฟ้าเหมือนกันเลยรอตักนั่นแหละครับผม
ญาติโยม
ยิ้มหวานเหลือเกินนะครับผมเห็นต้องยิ้มหวานยิ้มหวานดู
ถ้าเขาไม่
ถึงไม่ว่าจะใครนะครับไปชมอยู่นี่ก็จะยิ้มไปตามๆกันครับว่าแบ่งปันรอยยิ้ม
พระพุทธเจ้า
รอยยิ้มแบ่งปันกันได้ ครับผมโอ้กระเพาะปลาครับผมโอเคนะครับได้เป็นเกียรติของเพจนําเที่ยวที่ได้มา
ว่า
ได้ถ่ายทำนะครับผม
โอ้เคยเห็นพี่อยู่เพจนําเที่ยว
นั่นแหละครับผมแหละเพจนําเที่ยว มาเข้ากล้องเพจนําเที่ยวมาเลย โอ้ปูปลาน่าทานมากเลยครับ ขนาดดูแม่ค้าทำเลยก็น่าจะอร่อยอยู่ครับแปลว่าทานไปชิมไปด้วยนะครับผมจะได้อุ่นอย่างนี้ เพื่อทำเสร็จก็อิ่มพอดี
ค่ะใช่
นี่แหละครับผมเป็นประจำนะวันนี้เราได้มาเผยแพร่กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็จะได้เห็นด้วยกันนะครับ ว่าคุณทำอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ ผมทำอะไรก็บอกนะครับยกเว้นเข้าห้องน้ำท่านแหละเป็นความลับ นี่ก็จะไปถวายพระก่อนนะครับก่อนจะลงทานกัน โอ้เป็นที่ทำนี้ทำน่าอร่อยมากเลยนะครับผม กินชี้ชาร์จน่าดู
ตะเกียบ บ่นะจ๊ะเอาใส่เลยจ้ะ
แตงจึงคืนเลย ชิชะเลยหลวงพ่อองค์ไหนง่วงนอนนะได้ทีมก๋วยเตี๋ยวนี้ไปแล้วโอ้โหสดชื่นเลยนะ สวงนอนไปปิดทิ้ง
มีจ้ะ
เอาที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมานับปัจจัยกันนะครับผม
ทอดกฐิน เราทอดไปเรื่อย
ญาติโยมก็ต้องต่างช่วยกันนะครับนับปัจจัย
นะครับทอดไปเรื่อยมีศรัทธาทำบุญบริจาคก็ให้มา
คนละเล็กคนละน้อยกันนะครับผมนี่แหละ สละเวลาสละ
ประเสริฐการค้าบริจาคมาขอให้อนุโมทนาสาธุครับอนุโมทนาสาธุทุกคนและครับ
มาทำบุญด้วยกันอนุโมทนาสาธุเด้อ สาธุสาธุ
ครับรับศรัทธา
ไม่ครับกะว่าจะได้เท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ จะเพิ่งสับสนนะครับผม
โรงทานของ
ยัง
ถามนิดนึง
โรงทานน้องแดงมือถือ
กำลังค่ะ
กำลังใช่ไหม
ชุมชนอะไรนะ มือถือชุมชนเป็นบาทนะครับโมทนาด้วยอนุโมทนาสาธุครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุวันโนสุขังพลัง
ได้หลาย
ท่านก็ผมก็รวม
ยอดกฐินได้ยังไม่ต่อยอดเนาะ
เราได้ ถวายทาน
ค่ะ
รวมแล้วได้เท่าไหร่ครับ
อานิสงส์ที่ท่านปฏิบัติดีก็
ค่ะ
9455
รักษาศีล207
94,555 บาท
โอ้อนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะเดี๋ยวต่อยอด อาจจะถึงหลักแสนนะคะ
เราไปตา รักษาศีลเราจะได้บุญได้กุศลเลย
ยังไม่ต่อยอดนะตอนนี้ อันนี้แค่ต้นนะครับ
มาบุญเรามีเจ็ดศีลที่เราฝ่ายจะเป็นน้ำจะได้บุญได้กุศล
ใครมาต่อยอดก็
ท่านรู้ตัวคือท่านมีไม่มีศีล 207 ท่านไม่รู้ตัว 207 ก็
ทยอยกันเข้ามานะครับผม รับไม่อั้นนะตอนนี้
4,555 บาทนะครับ945 3ตัวนะครับ55อันนี้ยอดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวยอดคงจะเพิ่มขึ้นคงจะถึงแสน
สาธุสาธุอนุโมทามิ ร่วมกันสาธุกันดังๆอยู่
ครับ ใน
เสียงดังก้องกังวาน
ยุคเศรษฐกิจอย่างนี้
มีการโปรยให้ทานนะครับขวัญถุงครับผม หัวไผ่หัวมันเด้อ เขากับเขาพร้อมอร่อยเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ
ครับ กรุณาดูด้วยนะครับอย่ากลืนเหรียญลงไปด้วยนะครับผม สาธุสาธุ ได้แบ่งปันบุญด้วยกันนะครับขวัญถงขวัญถง มาทำบุญพร้อมได้ของขวัญขวัญถงไปพร้อมเด้อ
มาได้ไหม
นี่ นางฟ้านางสวรรค์ของเราก็เริ่มแจกให้ทานด้วยนะครับผม ถ้าไม่พอกันก็แบ่งครึ่งกันก็ได้นะครับ
จะแบ่งได้ไง
เอาแล้วต้องใช้ความสามารถเองครับ ครับผมครับผม สาธุ โอ้ยวันนี้อุ่มบุญซะเหลือเกินคำว่าสาธุนี้ก็ได้ยินก้องกังวานไป หมื่นหมื่นลี้เลยนะครับท่านผู้ชม เสียงก้องกังวานของสาธุอิ่มไปด้วยนะครับผมกินไปด้วยสาธุไปด้วยนะครับสาธุทานมีกระเพาะปลานะครับผมโอ้โหคุณพี่คนนี้มีความสามารถเอากระเพาะปลาทำให้ทุกคนได้ทานครับผมไม่รู้หมดไปกี่ตัวเนี่ย กว่าจะได้อิ่มกันนะครับผม วันนี้เราก็จะพากันไป รับประทานอาหารกันแล้วครับผม
ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันดับแรกสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อน
รู้สึกว่าตากล้องเริ่มจะ ไม่มีแรงแบกกล้องแล้วนะครับ
ความดันไม่มี
โอ้ยมันใหญ่เกิน
แถวนี้มีแต่คนสวยนะคะ
ครับสวย
สวย 3 โมงเช้านะคะ
ครับผม
สวยตอน3 โมงเช้า
อย่างน้อยกินก็อร่อยครับว่านึกหน้าคนสวยไปด้วยก่อนจะกลับนะครับผม
คุณยายเอาเส้นถุงเอามาให้อีกแน่ถุงนะไม่แน่
อยากเจอหน้าต้องไปมือถือชุมชนนะคะ
อ๋อร้านมือถือชุมชนโอ้ดูแล้วไม่น่าล่ะคุ้นๆคิดอยู่ตั้งนาน
ใส่ถุงต่างหากแม่
หยิบได้เลยนะคะ
หยิบได้เลยนะครับผมหยิบได้เลย
คุณยายบอก
ยังเหลือเยอะๆนะครับผมมาให้ทานวันนี้อยากทานกันเหลือเกินนะครับผมเ
เดี๋ยวตักที่เหลือตักใส่เลยก็ได้ค่ะ
อาบุญไปเผื่อแผ่กันนะครับผม
นี่พระเจ้าทางนี้พระเจ้า
ไม่ใช่เอาบุญอย่างเดียวเอารอยยิ้มมาแบ่งปันกันด้วยครับเนี่ยผมก็เอาไปแบ่งปันเหมือนกันนะผมเอาเข้าในกล้องนะครับผม เพราะว่ารอยยิ้มมันซื้อขายกันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมาเอาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่วัดมีรอยยิ้มเยอะซะเหลือเกินนะครับผม
เดี๋ยวมาค่ะแจกบุญค่ะ
ค่ะหยิบได้
โอ้ ดูด้วยนะครับการ <laughs> คุณมาตะมองกล้องเดี๋ยวมัน
แจกบุญคนเดียวค่ะ
หก
ของเขาแต่เรามาแจกค่ะ
ครับผมอันนี้แม่บุญแม่ทานคือแม่หยกนะครับผมดูชื่อก็มีนาคาเพลงน่าดูครับแม่หยก
จ้าจ้า
โยกใส
หยกน้ำดีนะครับเป็นสีฟ้านะครับหยกนี้ชุดนะครับผม
ไม่เขียวนะคะวันนี้
ไม่เขียววันนี้แปลสภาพเป็นสีฟ้านะครับเพราะเป็นนางฟ้า
เพราะอยู่มาโดน สีมันก็เลยจืดจากเขียวเป็นฟ้า
โรงทานขนมครกยังคึกคืนอยู่นะครับผมมาเด้อมาเด้อ อยากได้บุญเด้อแม่ค้าทางนี้อยากได้บุญ แจกบุญแจกทาน มาแล้วครับกินอิ่มไม่อิ่มก็มาเอาขนมครกครับช้าหมดอดไม่ได้นะครับผมรีบเด้เรามาแล้วครับขนมครกกำลังอร่อยอร่อยนะครับผมกินแล้วจะติดอกติดใจว่ากันต่อ
จะเอาอะไรใส่รถตำมะฮุ่ง
ขนมครกกระเพาะปลาครับผม
ข้างในบ่
น้ำคน
ตอนนี้รู้สึกว่าตากล้องจะหันใจไม่ออกแล้วต้องถอยออก
อะไรปลากระเพาะปลา
วันนี้ก็เริ่มกิจกรรมของเรานะครับสนุกตามไปกันไปตามๆกันนะครับผม กินอิ่มก็พกไปด้วยนะครับผมเอาไปแบ่งลูกแบ่งหลานกันอยู่ที่บ้านครับผมเขาเรียกว่ามาเอาบุญแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วถ้าญาติโยมไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรหรือว่านางฟ้า บุญนั้นมาแบ่งปันไม่มีวันหมดนะครับผม กินไปด้วยรอยสร้างสมรอยยิ้มไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ทุกๆคนเขาก็ทำให้ผมอบอิ่มใจแล้ววันนี้เรามาได้มาสร้างกิจกรรมนะครับวันนี้ถ้าพูดถึงนะเขาจะถามว่าตากล้องเขินไหมเขินอยู่แต่เก็บอาการไว้ไปปลดปล่อยที่บ้านนะครับผม
คนปล่อยที่บ้านดีแล้วล่ะ ปล่อยเข้าเล้าไก่ก็ได้นะคะ
ครับผมโอ้ไม่เอานะครับผมกินแมลงแต่ ครับผมรอติดตามชมนะครับ จบกิจกรรมวัดถ้ำช้างไปแล้วครับผมต่อไปเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะครับผมเนาะเนาะ จบกิจกรรมแล้วเราก็เริ่ม จะไป ทำอะไรหลายอย่างครับทุกขั้นตอนครับวันนี้ท่านผู้ชมได้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพจนําเที่ยววันนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็มอบความสุขให้กับทุกคนครับมอบเสียงหัวเราะรอยยิ้มฝากไปกับทุกๆคนนะครับวันนี้โอเควันนี้เดี๋ยวเจอกัน EP นี้นะครับผมบ๊ายบายยูฮู บ๊ายบาย